แนวโน้มของอาหารไทย ที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วเนี่ยที่เราตั้งเป้ายอดส่งออกไว้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดคาดมากนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยที่เราคาดการไว้เนี่ย ที่จะส่งออกเพิ่มถึง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็กำลังดูนะครับว่าเพราะว่า ความที่เราจะถึงเป้าได้เนี่ยอาจจะเกี่ยวโยงถึงหลายๆปัจจัยนะครับปัจจัยสำคัญแรกก็คือเอ่อเรื่องความต้องการนะครับสภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกานะครับหรือที่ ตลาดหลักของเราที่ญี่ปุ่นหรือเอเชียนี่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยผันผวนตลอดเนื่องจากส่วนหนึ่งที่เราได้ยินเสมอคือ เพราะสภาวะแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็น ที่เราเรียกว่า สภาวะโลกร้อนหรือว่า climate change นะครับ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่รัสเซียก็ดีนะครับทางแถบตะวันออกกลางก็ดีแม้กระทั่งอินเดียนะครับก็ได้ล้วนแต่ได้รับผลกระทบของสภาวะอากาศทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเขาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ลดน้อยลงเราเลยมีโอกาสส่งออกได้มากขึ้นนะครับ สำหรับสินค้าของเรา ปีหน้าไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าข้าวนะครับหรือว่าสินค้า เช่นกุ้งหรือว่า ไก่ที่ผ่านมา ยอดส่งออกนี่ก็ขยับขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็อยู่เช่นเดียวกันก็คือว่าอาจจะมีโรคของพืชที่มารบกวนสินค้าเช่นมันสำปะหลังหรือ กุ้งที่มีภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เราเนี่ย ส่งออกได้ได้น้อยลงนะครับแต่ว่าออเดอร์ความต้องการเนี่ยไม่ไม่ตกนะครับปริมาณของเราที่ส่งออกก็ยัง ได้คงที่แต่ที่เงินได้ที่เราได้มาเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างตกลงไปนะครับเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินที่แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่อาจจะเป็นปีที่ไม่ใช่ปีสบายสำหรับผู้ส่งออกซะทั้งทุกเรื่องนะครับอาจจะได้ผลกระทบ อาจจะทั้งเรื่องการเมืองด้วยนะครับแล้วก็อาจจะผลกระทบเรื่องค่าแรงรวมไปถึงผลกระทบของเอ่อเรื่อง สินค้าที่เราผลิตแล้วเนี่ยไม่ได้ปริมาณเท่าที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ส่วนสำหรับผู้ประกอบการไทยที่แปรรูปส่งออก เราก็ได้มาตรฐานขึ้นมาตลอดนะครับอาจจะเป็นหนึ่งหรือสองในเอเชียที่เราสามารถแปรรูปสินค้าเกษตรเนี่ยส่งออกได้มาตรฐานนะครับเปรียบเทียบกับจีนที่มีประชากรถึง หนึ่งพันสองร้อย สามร้อย ล้านคนเนี่ยเราเป็นประเทศที่ใหญ่ความเชื่อมั่นทางอาหารเขาเนี่ยก็ยังสู้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเล็กนะครับมีประชากรไม่เยอะเราก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นเรื่องการแปรรูปสินค้าอาหารและการ สร้างความมั่นคงให้กับ บริษัทกับประเทศชาติในการที่จะ ส่งออกแล้วก็ความเชื่อมั่นกับบริษัท คู่ค้านะครับให้เขาเกิดความเชื่อมั่นมากกว่าประเทศใหญ่ๆหลายๆประเทศในเอเชียนะครับ ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราส่งออกเนี่ยได้ได้ตามเป้าที่วันนี้เรามีการแถลงข่าวสามสถาบันนะครับหอการค้าสถาบันอาหารแล้วก็สภาอุตสาหกรรมเราตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยเราจะส่งออกเพิ่มขึ้นอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ แปดแสน เศษๆนะครับก็คงจะไม่ไม่ ไม่น่าจะผิดนะครับจากเดิมปีห้าสามที่ผ่านมาเราคาดการไว้ เจ็ดแสนแปดหมื่น ก็ได้ตามเป้านะครับปีนี้เรากลับคาดการไว้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คงจะไม่ไม่ไกลเกินที่เราจะสามารถทำได้ถ้าเกิดไม่มีเหตุอะไรสุดวิสัยที่เร่งด่วนที่ทำให้เรา ไม่สามารถที่จะส่งออกได้นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกระทบการเมืองบ้างผลกระทบ หลายๆเรื่องบ้างเนี่ยเราก็ผ่านพ้นมาได้ถ้าปีหน้าไม่ไม่เลวร้ายกว่านี้เราคงจะรักษาสภาพการส่งออก อาหารเนี่ยได้ตามเป้าหมายครับ